ใครก็ตามที่เคยเป็นนักบินอวกาศจะรู้ดี ว่าภาวะหลังการจำศีลเป็นฝันร้ายที่น่ากลัว เนื่องจากต้องอยู่ในอวกาศอันเกโพ้นและอยู่ในภาวะจำศีลเป็นเวลานาน เมื่อตื่นขึ้นนักบินอวกาศ ต่างก็ได้รับผลกระทบจากภาวะหลังการจำศีลไม่มากก็น้อย พวกเขาอาจสูญเสียความทรงจำเกิดภาพหลอนเล็กน้อย ส่วนอาการรุนแรงคือภาวะซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งมีพฤติกรรมก่อการร้ายต่อต้านสังคมต่อต้านมนุษยชาติ นักบินอวกาศคนนี้เป็นพวกคนที่สอง เขาเชื่อมั่นว่ายานอวกาศของเขาถูกสาปแช่งด้วยคำสาปอันร้ายกาจ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเปิดใช้งานระบบหนีภัยฉุกเฉินเพื่อช่วยทุกคน เขาดีดลูกเรือหลายหมื่นคนออกไปในอวกาศอันกว้างใหญ่ ส่งผลให้เกิดหายนะครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อวกาศ ไม่มีลูกเรือคนใดรอดชีวิต ทุกคนลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศอันไร้ที่สิ้นสุด หายไปในความมืดมิด แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าหายนะที่น่ากลัวกว่ากำลังจะเกิดขึ้นบนยานอวกาศลำนี้ เรื่องราวเล่าว่าในปี 2153 ประชากรโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึง 245 พันล้านคน ทรัพยากรของโลกขาดแคลนอย่างรุนแรง สงครามแย่งชิงทรัพยากรรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาอารยธรรมมนุษย์ มนุษยชาติทำได้เพียงหวังในความกว้างใหญ่ของอวกาศ 25 ปีต่อมายานสำรวจของมนุษย์ก็ค้นพบดาวเคราะห์ที่สามารถอยู่อาศัยได้ ที่นั่นไม่เพียงแต่มีน้ำแต่ยังมีสิ่งมีชีวิตด้วย แม้แต่อุณหภูมิก็เหมือนกับโลกทุกประการ ดังนั้นมนุษยชาติจึงถือว่ามันเป็นดาวเคราะห์สำหรับการอพยพ และเริ่มต้นการเดินทางอพยพที่ยาวนาน ยานอวกาศที่รับผิดชอบการอพยพครั้งนี้มีชื่อว่าจีเลอร์ซื่อเจี้ย จีเลอร์ซื่อเจี้ยคือเรือโนอาห์อย่างแท้จริง ด้านบนเก็บรักษาตัวอ่อนของสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าทุกชนิด พร้อมกับเมล็ดพันธุ์พืชมากมายหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีลูกเรืออีก 80,000 คนกำลังเดินทางอยู่ในอวกาศอันกว้างใหญ่ โดยมีภารกิจมุ่งหน้าสู่ดาวเคราะห์เป้าหมาย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่ทราบ วันนี้เดวิดที่จำศีลอยู่ก็ตื่นขึ้นมากระทันหัน การจำศีลเป็นเวลานานทำให้เขารู้สึกปรับตัวยากลำบาก หลังจากที่ดิ้นรนอย่างเจ็บปวด เขาก็คลานออกมาจากแคปซูลจำศีลด้วยความสั่นเทา ไม่สามารถรอช้าได้ เขาจึงรีบดึงท่อต่างๆออกจากตัวเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ แต่ไม่คาดคิดว่าในตอนนั้น ระบบไฟฟ้าจะเกิดขัดข้อง รอบข้างพลันมืดมิด แต่อย่าตกใจ เขาฉลาดพอที่จะเปิดแท่งไฟเรืองแสง แล้วเดินไปยังห้องจำศีล สิ่งแรกที่เขาทำคือตรวจสอบสภาพของเพื่อนร่วมทีมอีก2คน และพบสิ่งที่แปลกประหลาด ไต้จู้ไม่ได้อยู่ในห้องจำศีลแล้ว มีเพียงกัปตันแซมที่ยังคงอยู่ในภาวะจำศีล เรื่องนี้น่าแปลกมาก ไต้จงตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่กัน ทำไมไม่ปลุกพวกเขานะ ผมพยายามนึก แต่นึกอะไรไม่ออกเลย ดูมือผมที่สั่นนี่สิ ผมเป็นโรคความจำเสื่อมหลังจากหลับไป เพื่อที่จะรื้อฟื้นความทรงจำ ผมรีบไปที่ตู้เสื้อผ้า ตอนเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาสังเกตเห็นรอยสักบนมือตัวเอง ที่ระบุว่าเขาอยู่ในหน่วยที่ 5 หมายความว่าพวกเขาเป็นหน่วยย่อยที่ 5 นอกจากนี้ในตู้เสื้อผ้ายังมีรูปผู้หญิงคนหนึ่ง และนั่นคือแฟนสาวของเขา เมื่อมองรูปแฟนสาวเขาเริ่มรู้สึกกระวนกระวาย เขาต้องการไปที่ห้องอื่นๆ เพื่อตามหาแฟนสาว เพื่อช่วยให้เธอกลับมามีความทรงจำ ปรากฏว่าประตูเหล็กเปิดไม่ออก ด้วยความจำเป็น เขาจึงต้องปลุกกัปตันแซม แต่เนื่องจากไฟดับห้องจำศีลจึงเปิดไม่ได้ เขาจึงคว้าแฉลงมาทุบห้องจำศีล แต่ห้องจำศีลนั้นแข็งแรงมาก ไม่เพียงแต่ทุบไม่แตก แต่เสียงทุบก็ไม่ได้ยินไปถึงข้างใน ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวัง เขาทำได้เพียงแต่กวนหน้าอยู่หน้ากระจกเพื่อฆ่าเวลา แต่ไม่คาดคิดว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในตอนนี้ ยานอวกาศสั่นสะเทือนอย่างกระทันหัน เขาได้เปิดใช้งานพลังงานของห้องจำศีลโดยไม่ตั้งใจ เมื่อประตูเปิดออก ในที่สุดกัปตันก็ตื่นขึ้น เดวิดเห็นประกายแห่งความหวังจึงรีบวิ่งเข้าไปประคอง แต่นึกไม่ถึงเลย ว่าหัวหน้าก็มีอาการหลับลึกเหมือนกัน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดวิดคือใคร หลังจากเดวิดอธิบายให้เขาฟังอย่างอดทน เขาถึงได้รู้สถานการณ์คร่าวๆในตอนนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่เข้าใจคือทำไมไม่มีใครปลุกพวกเขาตื่น เพราะตามกฎแล้ว แต่ละกลุ่มจะประจำการ2 ปี ถ้าถึงตาพวกเขา ยานอวกาศน่าจะบินมาได้ 8 ปีแล้ว นั่นหมายความว่ากลุ่มที่ 4 ควรจะปลุกพวกเขา และส่งมอบงาน แล้วปัญหาคือ กลุ่มที่ 4 อยู่ไหน พวกเขารีบไปที่ห้องควบคุมเพื่อตามหากลุ่มที่ 4 ประตูเหล็กถูกล็อกแน่นเปิดไม่ได้ แต่อย่าตกใจไป หัวหน้ายังมีวิธี เห็นเขาหมุนเครื่องปั่นไฟมือ ก็สตาร์ทแผงควบคุมได้แล้ว ทำไมฉันถึงคิดไม่ออกนะ เรื่องนี้รอช้าไม่ได้ พวกเขารีบติดต่อคนอื่นผ่านระบบการสื่อสาร แต่ผลลัพธ์กลับอยู่นอกเหนือความคาดหมาย โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรับ ในตอนที่ทั้งสองกำลังงุนงง เรือก็สั่นสะเทือนและไฟดับ เมื่อเห็นดังนั้น ทั้งสองก็รีบวิเคราะห์สาเหตุของทุกปัญหา ว่าน่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้าขัดข้อง พวกเขาจึงมุดเข้าไปในท่อระบายอากาศ ฉันกำลังจะไปซ่อม ปรากฏว่าข้างในท่อมืดมองไม่เห็นอะไรเลย เดวิดพลัดตกลงไป โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก เขาจุดแท่งไฟเรืองแสง และพบโครงกระดูกอยู่ข้างๆอย่างไม่คาดคิด มองแวบเดียว ก็คือไต้จ้วงที่หายตัวไปนั่นเอง ไม่ยากเลยที่จะเดาว่าไต้จ้วงก็คงกำลังซ่อมแซมอยู่ และพลาดตกลงมาตายตรงนี้ โดยที่ยังไม่ทันได้เสียใจ เดวิดก็รีบดึงคันโยก และในที่สุดก็ไปถึงห้องอื่นได้ เขากำลังจะไปซ่อมแซม แต่ระหว่างทางก็ได้พบกับภาพที่น่าสยดสยอง ข้างหน้ามีศพห้อยอยู่ เขาตายอย่างโหดเหี้ยมมาก นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ หมอนี่โดนกับดักรัดคอตาย ใครมันจะเลวทรามต่ำช้าขนาดวางกับดักบนยานอวกาศกัน ทันใดนั้นขณะที่เดวิดกำลังสับสน พร้อมกับเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว ฝูงสิ่งมีชีวิตประหลาดก็พุ่งเข้ามา ไต้จ้วงตกใจกลัวแทบตาย รีบหลบเข้าไปในที่มืดคอยสังเกตการณ์ไม่คิดว่าจะพบว่านี่คือสัตว์ประหลาดร่างยักษ์กำยำ นักบินอวกาศที่เพิ่งตื่นจากการจำศีล ก็ต้องพบกับภาพที่น่าตกตะลึงบนยานอวกาศ มีสัตว์ประหลาดร่างยักษ์กำยำอยู่บนยานอวกาศ พวกมันดูดุร้ายถืออาวุธ ออกตามล่ามนุษย์ เพราะเพิ่งฟื้นขึ้นมาความทรงจำยังไม่กลับมา เขาจึงไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มาจากไหน แต่สัญชาตญาณบอกเขาว่า เขามีแฟนสาวสวยที่ยังอยู่บนยานอวกาศ ดังนั้นเขาจึงรีบไปช่วยแฟนสาวของเขา เธออยู่ในห้องจำศีลในเขตครอบครัวนักบิน เผชิญหน้ากับอันตรายที่ไม่รู้จัก เขาจึงไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยก่อน เจออาวุธที่ถูกใจ กำไลป้องกันการจลาจล แล้วฉันจะสวมมันแล้วตรงไปยังพื้นที่เป้าหมาย และการเดินทางครั้งนี้ก็จะกลายเป็น การผจญภัยสยองขวัญที่เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเหล่าสัตว์ประหลาด เขาพบชายคนหนึ่งถูกแขวนห้อยหัวลง ดูเหมือนว่าชายคนนี้ติดกับดัก ในตอนที่เขาคิดว่าชายคนนั้นตายแล้ว ชายคนนั้นก็ลืมตาขึ้นมาทันที เขาดูตื่นตระหนกมาก เขากรีดร้องและตะเกียกตะกายด้วยความหวาดกลัว จนกระทั่งเดวิดบอกว่าเขามาช่วยเขา ชายคนนั้นก็เริ่มสงบลงบ้าง เดวิดตัดกับดักและปล่อยเขาลงมา แล้วพบว่ารอยสักบนตัวเขาเป็นของหน่วยที่ 6 มันแปลกมาก เดวิดอยู่หน่วยที่ 5 น่าจะต้องรอให้หน่วย 5 หมดเวรยามก่อน ถึงจะปลุกหน่วย 6 ขึ้นมา แล้วตกลงใครเป็นคนปลุกผู้ชายคนนั้นกันแน่ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้เขารู้แค่ว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่บนเรือ เขาเอาน้ำมันเครื่องทาตัว เพื่อกลบกลิ่นตัว และอยากจะหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด สายไปเสียแล้ว ตอนนี้เจ้าสัตว์ประหลาดก็ตามมาทัน ทั้งสองคนกลัวจนแทบฉี่ราด วิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่ก็หนีเจ้าสัตว์ประหลาดไม่พ้น ชายคนนั้นถูกเจ้าสัตว์ประหลาดจับได้ ถูกจัดการในทันที ในขณะเดียวกันเดวิดก็เหยียบกับดัก วินาทีถัดมา เขาถูกสัตว์ร้ายกระชากขึ้นไป เขาพยายามเกาะสายเคเบิลเอาไว้ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ในช่วงเวลาคับขันนี้เอง ก็มีชายชาวเอเชียคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาฟันกับดักขาด ช่วยชีวิตเดวิดไว้ได้สำเร็จ หลังจากนั้น เขาพบว่าชายชาวเอเชียคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่เกษตรบนเรือ แต่เนื่องจากปัญหาเรื่องภาษา ทั้งสองจึงไม่สามารถสื่อสารกันได้อย่างชัดเจน ด้วยความจนปัญญาเดวิดจึงต้องเดินต่อไป ไม่นานนัก เดวิดก็มาถึงโกดังสินค้า ทันใดนั้นก็มีหญิงสาวผมบลอนด์โผล่ออกมา ก็ไม่รู้ว่าเธอถูกอะไรกระตุ้น ผู้หญิงผมทองที่เพิ่งเข้ามาต้องการจะฆ่าเขา โชคดีที่ผู้ชายชาวเอเชียมาถึงทันเวลา เขาผลักผู้หญิงผมทองออก และต่อสู้กับเธอ ดูเหมือนว่าทั้งสองคนคงไม่ใช่ครั้งแรกที่ต่อสู้กัน ตอนนี้เดวิดเพิ่งรู้ตัวว่าคนบนเรือไม่เชื่อใจกันแล้ว พวกเขากำลังต่อสู้เพื่อตัวเอง เขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของเรื่องนี้ ต้องใช้กำลังปราบจลาจลขั้นรุนแรงเท่านั้น ใช้กำลังปราบปรามพวกเขา และวิธีนี้ได้ผลจริง ๆ เมื่อเผชิญกับกำลังที่แข็งแกร่งในที่สุดทั้งสองก็หยุด เดวิดบอกว่ามีเพียงการร่วมมือกันเท่านั้นที่พวกเขาจะมีชีวิตรอด ภารกิจเร่งด่วนของพวกเขาตอนนี้คือการรีสตาร์ทเตาปฏิกรณ์เพื่อกู้คืนพลังงานของยานอวกาศ เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้หญิงผมบลอนด์บอกว่าเธอรู้ทางไปเตาปฏิกรณ์ ดังนั้นทั้งสามคนจึงรวมกลุ่มกันแล้วออกเดินทางทันที แต่ไม่ทันไรก็ถูกสัตว์ประหลาดจับตามอง ในช่วงเวลาคับขัน เวราจึงรีบเปิดประตูเหล็ก แล้วหลบเข้าไปในห้องเพาะเลี้ยงสิ่งมีชีวิต ที่แท้เวราเป็นนักวิจัยวิทยาศาสตร์บนยานอวกาศ 6 เดือนก่อน เธอถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างกระทันหัน ถึงแม้ความทรงจำจะเลือนรางไปนานแล้ว แต่ผ่านการสำรวจมา เธอจึงรู้โครงสร้างของยานเป็นอย่างดี พวกเขารับประทานตั๊กแตนเป็นอาหาร เพื่อเพิ่มพลังงาน และเริ่มต้นการเดินทางอย่างเป็นทางการ นี่คือพื้นที่พักผ่อนของลูกเรือ มันยังเป็นพื้นที่ล่าของสัตว์ประหลาดอีกด้วย โดยพื้นฐานแล้วทุกคนที่ถูกปลุก ก็กลายเป็นอาหารของสัตว์ประหลาด เมื่อพิจารณาถึงสิ่งนี้ พวกเขาจึงรีบผ่านมาที่นี่ด้วยความเร็วสูงสุด ใครจะไปคิดว่าจะพลาดท่าเสียหลัก ตกลงไปในท่อระบายน้ำ ข้างในมีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงกระดูกกองเป็นภูเขา ล้วนแต่เป็นคนที่ถูกล่อลวงด้วยอาหาร ชักช้าไม่ได้แล้ว พวกเขารีบคลานออกมาจากท่อระบายน้ำ ไม่นึกเลยว่าจะมีสัตว์ประหลาดรออยู่ตรงนี้นานแล้ว เหมือนเดินเข้าถ้ำเสือชัดๆ เมื่อเห็นดังนั้นพวกเขารีบวิ่งหนี ในช่วงเวลาคับขัน ยานอวกาศก็เกิดอาการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เปิดห้องแช่แข็งโดยบังเอิญ ปลุกคนซวยขึ้นมา วินาทีต่อมา คนซวยก็ดึงดูดความสนใจของสัตว์ประหลาดได้สำเร็จ โดนสัตว์ประหลาดจัดการเรียบร้อย กลายเป็นกล่องข้าวกลางวันทันที ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงรอดมาได้ พวกเขาวิ่งเข้าไปในห้องกักกัน ค้นพบว่าที่นี่มีชายชราแปลกๆคนหนึ่งอาศัยอยู่ ชายชราสะพายกระเป๋าเป้เจ็ตหลบซ่อนตัวอยู่บนที่สูงอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตามชายชรากลับกระตือรือร้นมาก อาจจะไม่ได้เจอผู้รอดชีวิตมานานแล้ว เขาชงกาแฟร้อนให้พวกเราทุกคนเป็นพิเศษ ระหว่างที่คุยกัน ในที่สุดพวกเราก็ได้รู้เรื่องราวทั้งหมด ตามที่คุณปู่เล่า ยานอวกาศหลังจากเดินทางได้ไม่ถึง 20 ปี ก็ได้รับข้อความสุดท้ายจากโลก พวกเธอคือมนุษย์โลกกลุ่มสุดท้ายที่รอดชีวิต ขอให้โวยดี พระเจ้าคุ้มครอง เดินทางโดยสวัสดิภาพ ข่าวเพิ่งออกมา นักบินอวกาศประจำการได้สแกนสถานการณ์ของโลกทันที และพบว่าโลกได้หายไปอย่างน่าตกใจ ไม่แน่ชัดว่าเป็นเพราะสงครามหรือสาเหตุอื่น สรุปคือโลกได้หายไปเฉยๆ นักบินอวกาศคนหนึ่งมีอาการผิดปกติของการนอนหลับอย่างรุนแรง หลังจากการจำศีล เพราะทนแรงกระแทกทางจิตใจไม่ไหว เขาจึงเกิดอาการสติแตก และฆ่าเพื่อนร่วมงานอีก2คนที่เหลือ หลังจากนั้นเขาก็ตั้งตนเป็นราชา เขาทำเรื่องเลวทรามต่างๆบนเรือ โดยไม่มีข้อผูกมัดใด ฮ่าฮ่าเขาปลุกคนอื่นๆขึ้นมา เขาทารุณและฆ่าพวกเขา เขาขังพวกเขาไว้ในห้องเก็บสินค้า เขาทิ้งพวกเขาไว้ในห้องเก็บสินค้าให้อยู่รอดกันเอง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาฆ่ากันเองและกินกันเอง หลังจากเบื่อหน่ายราชาคนนี้ก็กลับไปที่ห้องนอนของเขา เรื่องนี้ก็ถูกลืมเลือนไปอย่างรวดเร็ว ใครจะไปคิดว่าการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว สุดท้ายจะทำให้ผู้รอดชีวิต กลายเป็นสัตว์ประหลาดอย่างที่เห็นในตอนนี้ และคนที่ตื่นขึ้นมาทีหลังก็ไม่เชื่อใจกัน เพราะพวกเขากลัวว่าจะกลายเป็นเหยื่อของกันและกัน เมื่อได้ยินดังนั้นพวกเขาก็เริ่มเข้าใจ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะตาแก่นั่นมีชีวิตอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ด้วยการกินเนื้อคน พวกเขาถูกทำให้หมดสติ กำลังจะกลายเป็นอาหารของแก เห็นสถานการณ์ไม่ดี เดวิดจึงรีบพูดว่าถ้าเขาตายทุกคนก็จะตายด้วย ตาแก่นั่นพอได้ยินดังนั้นก็แสดงความสนใจขึ้นมาทันที อย่างไรเสียแกก็เป็นคนที่อยากมีชีวิตรอดมากที่สุด แกถามเดวิดว่าทำไม เดวิดบอกว่ายานกำลังจะหยุดทำงานโดยสมบูรณ์ ถ้าพวกเขาไม่สามารถ restart เตาปฏิกรณ์ได้ทันเวลา ไม่ถึง2วันทุกคนก็จะตาย เห็นชายชราดูลังเล เดวิดจึงรีบพูดเพิ่มเติมว่า จะไม่มีใครตัดสินสิ่งที่ชายชราได้ทำลงไป เพราะท่านก็จำเป็นต้องทำ ขอแค่ให้รอดชีวิตก็พอ ชายชราไม่ลังเลอีกต่อไป จึงปล่อยพวกเขาทั้งหมดในทันที หลังจากนั้นพวกเขาก็รวมกลุ่มกันเป็นทีมเดินทางต่อไป เตรียมตัวไปที่ส่วนท้ายยานเพื่อเริ่มระบบยานอวกาศใหม่ อย่างไรก็ตามขณะที่เดินผ่านบริเวณที่พักของนักบินอวกาศ เดวิดก็พูดขึ้นมาทันทีว่าเขาต้องการล้มเลิกภารกิจ เมื่อมองไปที่ห้องนอนที่ว่างเปล่า ในบริเวณที่พัก เขาก็นึกถึงแฟนสาวของเขาขึ้นมา ที่แท้แฟนของเขาก็ไม่ได้ขึ้นยานมาตั้งแต่แรก เขาอกหักกับแฟน เลยเลือกที่จะออกจากโลกมารับภารกิจนี้ ตอนนี้โลกถูกทำลายแฟนก็ตายไปแล้ว เขาเลยอยากจะล้มเลิกภารกิจ แต่ไม่ต้องห่วง พี่คิมก็สารภาพรักบอกว่ายังมีเธออยู่ พวกเขาต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อได้ยินดังนั้นเดวิดก็พบเจอความหมายของชีวิตอีกครั้ง พวกเขาก็เลยเดินทางต่อไป แต่ไม่ว่าข้างหน้าคือรังของสัตว์ประหลาด นักบินอวกาศบนยานอวกาศก็ได้พบกับภาพที่แปลกประหลาด มีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่บนท่อ มันมีหน้าที่ผิดรูปดวงตาสีดำสนิท ดูน่ากลัวอย่างมาก ชายชาวเอเชียต้องการจะฆ่ามันทันที แต่พี่คิมก็ห้ามไว้ พี่คิมบอกว่านี่เป็นแค่เด็ก ผลก็คือเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น เห็นมันร้องเสียงดังแล้ววิ่งเข้าไปในท่อระบายอากาศ ถึงขั้นเรียกพ่อมันมาด้วย พวกเรากลัวแทบตาย รีบวิ่งหนี หลบเข้าไปในห้องแยกต่างหากถึงจะรอดมาได้ แต่หารู้ไม่ว่าอันตรายที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เพราะรังของสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้ๆนั่นเอง ไม่นานนัก ในที่สุดพวกเขาก็เจอเตาปฏิกรณ์ พวกเขากำลังจะ restart เตาปฏิกรณ์เพื่อกู้คืนระบบไฟฟ้า แต่ในขณะที่กำลังหาทางเอาชีวิตรอด เพราะข้างใต้เตาปฏิกรณ์คือรังของสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดพวกนี้ซ่อนตัวอยู่ที่นี่เพื่อรอคอยอาหาร แค่สะพานแขวนเดียวก็ถึงเตาปฏิกรณ์แล้ว เดวิดก้าวขึ้นไปบนสะพานอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นสะพานแขวนก็ขาด คิมเห็นดังนั้นจึงรีบคว้าตัวเดวิดไว้ ในขณะเดียวกันชายชาวเอเชียก็จับบันไดไว้แน่น แต่ก็ไม่สามารถดึงเดวิดกลับมาได้ เพราะมือลื่น เดวิดจึงตกลงไป เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว เดวิดเหลือทางเดียวคือต้องเสี่ยง เขาคลานเข้าไปในฝูงสัตว์ประหลาด แล้วใช้ผ้าขาดที่อยู่บนพื้นคลุมตัวเพื่อกลบกลิ่นกาย จากนั้นก็คลานไปข้างหน้า คลานไปเรื่อยๆจนถึงหน้าบันได แต่ไม่คาดคิดว่า ตอนนั้นเองชายชราทำไฟฉายตก ในชั่วพริบตาเหล่าอสุรกายก็ตื่นขึ้นพร้อมกัน พวกมันพุ่งเข้าใส่เขาเหมือนผึ้งแตกรัง เมื่อเห็นดังนั้นชายหนุ่มชาวเอเชีย ก็แสดงให้เห็นถึงน้ำใจนักกีฬาอันยอดเยี่ยมในทันที เขาปล่อยสะพานแขวนลงมาฟาดเหล่าอสุรกาย และสามารถดึงความสนใจของพวกมันได้สำเร็จ จากนั้นเขาก็ตัดสินใจล่อพวกมันไป เดวิดฉวยโอกาสนั้นปีนขึ้นไปบนเตาปฏิกรณ์กำลังเริ่มระบบ reboot หลังจากการระบุตัวตน เตาปฏิกรณ์ตัวสุดท้ายเริ่มทำงานแล้ว พลังงานมหาศาลปะทุออกมา สัตว์ประหลาดกลายเป็นกองเลือดในทันที ยานอวกาศกลับมามีพลังงานอีกครั้ง แต่อันตรายยังไม่จบสิ้น ชายชาวเอเชียเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาด หมอนี่ก็พอตัวอยู่นะ เขาโยนหอกยาวให้ชายชาวเอเชีย หมายความว่าอยากดวลตัวต่อตัว ชายชาวเอเชียไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากรับคำท้า ปรากฏว่าหมอนี่กลับอ่อน ชายชาวเอเชียโจมตีไปไม่กี่ครั้ง ก็จัดการเขาได้ในทันที แต่ทันทีที่เขาเตรียมจะไป เจ้าตัวประหลาดน้อยปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ชายชาวเอเชียเห็นว่ามันยังเป็นเด็ก เลยไม่กล้าลงมือ แต่กลับโดนเชือดคอในทันที ในที่แห่งอื่น เดวิดและคิมหนีไปถึงห้องนักบินได้สำเร็จ คิดว่าครั้งนี้ในที่สุดก็จะรอดแล้ว แต่ไม่ว่ากัปตันจะเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ดูด่าเดวิดตรงๆไม่ยั้ง จากคำพูดของเขาฉันเดาได้ว่า หัวหน้าก็คือนักบินอวกาศที่เสียสติไปเมื่อหลายปีก่อน พวกสัตว์ประหลาดนี่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาทั้งหมด พอได้ยินแบบนั้น พี่สาวคิมก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ เหวี่ยงแผ่นเหล็กฟาดหัวหน้าจนสลบ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เปิดแผ่นบังแดด และต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ายานอวกาศอยู่ใต้ทะเล เมื่อตรวจสอบบันทึกการเดินทาง พบว่ายานลำนี้ได้ปฏิบัติการมาแล้ว 923 ปี จากข้อมูลนี้พวกเขาจึงสันนิษฐานว่านี่คือดาวเคราะห์เป้าหมาย ดังนั้นพวกเขาจึงคิดหาวิธีปลุกผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ ทันที แต่ในขณะนั้นเอง สัตว์ประหลาดก็เลื้อยเข้ามาทางท่อระบายอากาศ ในช่วงเวลาคับขัน เดวิดตัดสินใจทุบกระจกยานอวกาศ ทันทีที่น้ำทะเลไหลทะลักเข้ามา เขารีบเข้าไปในแคปซูลจำศีล เมื่อน้ำทะเลท่วมยาน ยานได้เริ่มกระบวนการอพยพฉุกเฉินโดยอัตโนมัติ ผู้รอดชีวิตทั้งหมด 1213 คน ต่างลอยอยู่บนผิวน้ำในแคปซูลจำศีล และพวกเขาจะอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ที่ยังไม่เป็นที่รู้จัก เพื่อสืบสานอารยธรรมมนุษย์ต่อไป สำหรับวันนี้หนังจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า